มีคนลงโซเชียลเยอะแบบว่าตำรวจตั้งด่านถี่ยิบเลยอ่ะ เหมือนต้องการเงินหรือเปล่า อันนี้เขาแบบพูดกันในโซเชียลนะคะ สุดท้ายแล้วตำรวจยอมค่ะ ที่จะลดด่านลงค่ะ มีอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ถี่เหมือนเดิมละ เพราะว่าชาวบ้านบอกว่ามันเสียเวลา ขับไปขับไปจอดอีกละขับไปขับไปจอดอีกละตรวจกันแบบหืมเข้มงวดอะไรกันขนาดนั้นนะสำหรับคนทำถูกกฎหมายเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบเสียเวลา คนผิดกฎหมายก็โอ้โหเรียบร้อย อันนี้เป็นเรื่องดีนะ จะได้จับคนผิดกฎหมายได้เยอะ ล่าสุดนะคะตำรวจของโรงพักหาดใหญ่ค่ะ เชิญประธานชุมชนตัวแทน คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วก็ตัวแทนภาคประชาชน พูดคุยเพื่อสะท้อนปัญหานี้แล้วนะคะ หลังจากดังอยู่ในออนไลน์ในพื้นที่หาดใหญ่ค่ะ สุดท้ายได้ข้อสรุปตำรวจจะตั้งด่านกวดขันวินัยเพียงวันละหนึ่งรอบจากเดิมสองรอบนะคะ และยังเน้นการไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่ไม่มีพรบจะโดนจับค่ะ ส่วนด่านสายตรวจเพื่อความมั่นคงรอบนอกตั้งปกตินะ แต่จะไม่ตรวจความผิดจราจรค่ะ อันนั้นก็จะต้องมีสายข่าวสื่อข่าวมาให้ว่ามีการขนของผิดกฎหมายขนยาเสพติดหรือไม่อย่างไร ส่วนการล็อกล้อจะผ่อนปรนให้สำหรับคนที่มีธุระเร่งด่วนจริงๆ ยกเว้นจอดกีดขวางจราจรและทำให้รถติดจริงๆ ทุกอย่างถ้าทำถูกต้องถูกกฎหมาย อะไรอะไรมันก็คงไม่ต้องตั้งด่านถี่แบบนี้เนาะ
ครับ
เออ